เป็นผู้มีใจกุศลไม่ว่าเราจะทำอะไร เดี๋ยวถ้าการเสร็จแล้วก็ไปเชิญโยมเข้าแถวต่อได้เลยนะครับเราได้รับพระราชทานน้ำหลวงสองศพ จากสำนักพระราชวังและได้รับหีบ ทองพระราชทานซึ่งเป็นชนิดหีบเชิงชายประชาชนนะครับที่มาร่วมในพิธีวันนี้ก็จะได้ต่อพระคุณท่านไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นคนใจบุญใจกุศลทั้งนั้นได้ทำกันมาวัดเปลี่ยนแปลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ยังมีสิ่งเก่าๆที่เรามองเห็นอยู่อย่างเดียวคือโบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้นะครับโบสถ์ซึ่งเป็นโบสถ์ไม้ตั้งแต่ครั้งหลังจากที่สร้างวัดมาแล้วก็ยังอยู่อีกหลังเดียวนอกนั้นแล้วคงจะไม่มีอะไรที่เราจะได้เห็นอีกแล้วเป็นของเก่าแก่ที่อยู่คู่มากับวัดสิริจันทรามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้มาอยู่ที่วัด จาก บำเพ็ญกุศลสักครึ่งเดือนแล้วก็พระราชทานเพลิงศพไปเลยแต่แล้วก็ สวดอภิธรรมเสร็จแล้วเราก็จะบรรจุศพของท่านนะครับที่จีวรนะครับ เสร็จจากนี้แล้วเดี๋ยวจะมีพิธีการของ ทั้งหมดนะครับแต่ศาสนาพุทธเราไม่ใช่อย่างนั้นการละบาปละกรรมเราอยู่ที่ใจทำดีใจของเราให้บริสุทธิ์ทำบุญสร้างกุศลแล้ว
นะครับที่เมตตา นะครับมาร่วม แสดงความอาลัยนะครับ
ในส่วนของท่านเจ้าอาวาสนะฮะท่านเป็นพระนักพัฒนาหรือว่ายังไงฮะแล้วมีชาวบ้านรักมากขนาด
ชาวบ้านแถวนี้ก็ รู้จักท่านมานานท่านเป็นคนแถวนี้แล้วก็ท่านมีจิตใจอบอ้อมมาดี ช่วยเหลือประชาชนแถวนี้ขาดตกบกพร่องอะไรท่านก็ช่วยเหลือได้ทุกอย่างเข้ากับประชาชนได้ดีมากประชาชนถึงได้รักท่าน เนี่ยครับท่าน เสียไปนี่ก็ เป็นประชาชนเสียความเสียใจเยอะ
อืม เสียใจมากไหมฮะ
ทุกคนนะครับอยากไม่อยากให้ท่านจากนะแต่ มันจะเป็นนะความจะเป็นต้องจาก
อืม แล้วยังมีอะไรอยากจะ บอกท่าน ในตอนนี้ไหมที่สิ่งที่ยังไม่ทันบอกเลย
ก็ไม่รู้จะบอกท่านไงอ่ะตอนนี้ท่านจากไปแล้ว
อืม
แต่ก็รู้สึก ซาบซึ้งในความดีของท่านที่ทำมา คนพวกเราก็ ขอให้ท่านไปสู่ดวงใจดีนั่นนะ
ก็จะสานต่ออะไรของท่านไหมในภายในวัด
ก็ แต่ผมก็จะ ทำต่อจากที่เคยทำมาให้ดีที่สุดอะ ก็ช่วยประชาชนช่วยกันแถวนี้ก็เยอะอย่างท่านนายกท่านสสเนี่ยแล้วก็ช่วยอุปถัมภ์วัดนี้มาเยอะ ทำอะไรก็ช่วยอุปถัมภ์มาเยอะครับก็หวังว่าท่านคงจะช่วยเหลือต่อๆไปนะครับ
ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
นะ รู้สึกว่าพระองค์นี้ดีมาก
ครับผม
ไม่ยุ่งกับสิ่ง เลวร้ายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นเงินไม่ติดใจทั้งนั้น ชาวบ้านแถวนี้ก็รักกัน
ครับ
ตีมือแล้วนะท่านเป็นพระที่ดีมากค่ะ
ครับผม
บริสุทธิ์ผุดผ่อง
แล้วเสียใจมากไหมครับผม
ฮะ
เสียใจมากไหม
ว่าไงนะ
เสียใจไหม
โอ้โหสุดๆเลย
เป็นหลานเขาอะ
หลาน เป็นหลาน
อ๋อ
นะ
พระอาจารย์ที่เป็นหลานของยายด้วย
จะ เสียใจมาก
อ๋อครับผม
ทั้งเสียดายทั้งเสียใจ
ครับผม
แต่ก็ยินดีในงานท่านก็ดี เขา
ท่านพระครู
ญาติโยมจัดดีสวยดีมากค่ะ
วิจิตรอาภรณ์เจ้าคณะ
ครับผม
ดีมาก
ครับ
อำเภอคลองหลวงจังหวัดสมุทรปราการ
ทุกคนดี โยมมาทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส
อาจารย์
ครับผม
อาจารย์ขึ้นสอนไปแล้ว
พระครูประหลัด
ครับ
สุตโร
ขอบคุณมากครับ
เท่านั้นแหละค่ะ